นู่นไง
ข้างหลัง
Over เหรอ
เอาเอา
Over
ยิงให้
สามสี่คนเลยนะเอาปะล่ะไปดิ
แม่งทำไมวะพี่
พี่เองติ๊บ
โหสามสี่คนเฮียเป็นสิบเลยสัตว์
คุณมีใบพี่
ระบายไปพี่เฉินกินเยอะ ใครบีบแต่วะ
ไอ้โทนี่บ้างเดี๋ยวตามมา
โทนี่มันไม่ขับไอแปดหรอ อ๋อไอเกียร์น่าจะไอเกียร์ เหรอเพื่อนว่า เหรอเกียร์ว่า
โตไอ้เปียก
เออว่า
ไปไหนอ่ะ
ไอดอปไอดอปไอดอปเจไอดอปเจไอดอปเจไอดอป
มึงไปไหน พี่เฉินนะ
อยู่กูอยู่กู
โอเคเราไม่บอก
ไอ้เหี้ยรั่ววะ
หาแต่เรื่องจริง
เหี้ยรั่ววะไอ้สัส
ทันเรายื่นเหลือง
โคตรตองเลยอย่าโดนแต่เรื่องไอ้สัส
ส่งมานี่หว่า
ๆใบเอาแดงเลยไหมพูดนี้ลี
พี่จะมีใบเหลืองติดตัวไว้ทำไมโธ่เออ
อ๋อเออเล่นลำบากนะ
ตัวเล่นโคตรยากเลยนะ
เออเริ่มลำบากเว้ยมันโดนจับผิดเว้ยมันไม่ได้เล่นยากหรอก
แม่งยาก ใช่เออเวลามีใบเหลี่ยมมันจะโดนจับผิดเป็นพิเศษ
ใช่โดนจับผิดเว้ย
เออโดนจับ
เหมือนที่ไอ้ติ๊บโดนอ่ะ
อย่าดีกว่า
โดนจับผิด อย่าเลยเชื่อผมดิ
ไม่เกี่ยว
เออคน
ไอสัตว์กล่องอยู่ไหนวะอ๋อโอเค เล่นนนบนลั่น
ไหนกล่องอะ
นู่นไหนเห็นไหมมองตรงไป
กล่อง
เออเหรอ สดเปล่ายิงแม่งลงรถตีแม่งเลย
ไม่มีไหนอะ
นู่นไง
ไหนวะ
นู่นไง
ข้างหลัง
Over เหรอ
เอาเอา
Over
ยิงให้
สามสี่คนเลยนะเอาปะล่ะไปดิ
แม่งทำไมวะพี่
พี่เองติ๊บ
โหสามสี่คนเฮียเป็นสิบเลยสัตว์
ได้ไหม
พี่เฉินยิงให้หน่อยพี่เฉินยิงให้หน่อยพี่เฉินยิงให้หน่อย อุ้ยทำไมนั่งวะ
ยิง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 
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โดนขี้คู่
ไอ้กูโดนอะไร กูโดนอะไรอ่ะ ไอ้เฮียบินไอ้เฮีย มันควรตายเว้ยกูพูดจริงๆ
ไอ้สัตว์เอ้ย ตีไม่โดนสักคน
ไอ้ควายบินเอ้ย
มึงเข้าบังกูไอ้ควาย
มึงกับบังกูไอ้ควาย
เฮ้ยหลบหน่อย หลบพุ่มนี้ออกจากพุ่มนี้ โอ้ย
เนี่ยนอนเป็นพักเลยใช่ไหม
มีสองนี่
มากันเยอะเลย
มีอีกหนึ่งป๋ามาดิป๋า คนละคน
อ๋อปล่อยด้วยเดี๋ยวบัก
ใช่
คือว่ามันมีปัญหาอยู่ค่ะตอนนี้คือหมออ่ะพออุ้มแล้ววางแล้วศพมันจะโลกมันไม่เหมือนกันบางทีไปปั๊มชนกัน
บอส ทำไมจ๊ะ เอาจริงเหรอมันเด้งดึงเหรอ มันเด้งดึงดักเหรอ
เออบางทีปั๊มชนกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมโดนแทงอ่ะ
ต้องอุ้มอ่ะไม่งั้นจะได้รู้ว่าของใครของใคร
น้องใครแทงว่าน้อง
กล่อง
อ๋อ
คือ
หมดแล้ว
โอเค
หมอเจอปัญหา
อ่ะ
ครับ
อย่างนี้อยู่ไง
ได้จ้า
สวัสดีครับเดี๋ยวไปคุยที่โรงพยาบาล คือกล่องหมดแล้วก็เพื่อน
พี่ฉี
คือเพื่อนเขาเก็บเพื่อนเขาเก็บเพื่อนเขาเก็บอาวุธหมดแล้ว
จ๋า
โอ้ยเฮีย
อ่ะ
ไปโรงพยาบาลเจอโรงพยาบาลเจอโรงพยาบาล
ชนรถกูกิ้งเลยเป๊ป
เกียบ
ตาหรือถั่ววะสี่คนที่อะไรมองวะ
เออเอ้ยแม่งมีสี่คนเอง
ตาหรือถั่ววะผมถามจริงเหอะวันนี้อะไรของพี่วะ
เอ้ยบนรถสอง
สี่ใน สี่ในรถแต่ในพุ่มอีกสิบ
หลังรถสอง ไอ้เหี้ยแม่ง
ในพุ่ม
หลบเต็มเลยสัตว์เออหลบในพุ่มเพียบเลยเหี้ย
ในพุ่มอีกเพียบ
หาทิ้งไงสัตว์เนี้ย เอาปุ๊บยังไม่คนไม่ออกมาเลยสัตว์มดแตกรัง
ไอ้เหี้ย
ผมเมื่อเอาไฟเผารังมดไอ้เหี้ยมดออก มา เต็มเลยสัตว์
อพยพอะ
เออดิ เชี่ยเราดอกมากูตกใจเลยสัตว์
จ๋า อะไรอะ เฮ้ย
เต็มเครื่อง
ซ่อมก่อนดีกว่า
ไม่ดับอยู่ไว้เยอะ
พัง เฮ้ยเราไปโรงพยาบาลได้นะเว้ยเข้าไปนอนแล้วเรียกเรียกมา
กับเมืองนี้โอเวอร์ครอง
เออก็ได้
ห้ามชนอะไรเลยนะเว้ย
เดี๋ยวก่อนดีกว่าผมว่าไปถึงว่า
ถึง
ผมว่าไม่ถึง
ไอ้เหี้ยมาถึง
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ยผมบอกแล้วให้เลี้ยวก่อนพี่เชื่อผม แม่งเอ้ย
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ขึ้นป่ะ โวย
นี่ตัวเป็นไรอะ
บางทำเหี้ยอะไรเกือบสลบ
เดี๋ยวผมตามให้เอา
พี่เท่อะขอยืมหน่อยเดี๋ยวขอยืมหน่อยดิ ยืมได้ไม่ใช่หรอ
ช่างป่ะอ่าไม่ใช่นี่หว่า ไอ้เหี้ย ที่ใจหน่อยดิ
ผมไม่มีเงินผมให้พี่หมดแล้ว
เรียกอะไรน้องเอ้ยไม่ใช่เรียกอะไรครับช่าง
กระเป๋าสามหนึ่งหนึ่งครับ